ออตอพาเที่ยว อี พี นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป Go Inter ไปกันที่ไต้หวันเลยนะคะ เราจะลงสนามบินที่ไทเปค่ะ เมืองหลวงของประเทศไต้หวันนั่นเอง ตามกันมาเลย
ตอนนี้ก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เราจองตั๋วเครื่องบินไชน่าแอร์ไลน์
ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ที่สนามบินไทเป เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเนื่องจากว่าเพื่อนดิฉัน เมาเมาเครื่องค่ะ เมาเครื่องบินก็เลยแบบไปอ้วกในห้องน้ำแล้วหนึ่ง อาจจะต้อง วันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ไม่เป็นไรเราสู้ เพราะว่าเราเหลืออีกตั้งสามวันในการ ท่องเที่ยวไทเป
Two hours later.
สภาพจะเปื่อยๆหน่อยอะค่ะ
ถึงแล้วค่ะ โรงแรมที่จองไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่เล็กเกิน เช็คอินวางกระเป๋าเสร็จแล้ว ก็ขอเดินออกมารับลมข้างนอกหน่อยนะคะ ตอนนี้ปล่อยเพื่อนนอนไปก่อนเนาะ
เหมือนสยามบ้านเรา ก็จะมีของขายอยู่ข้างๆถนนนะคะ แต่ว่าวันนี้โชคดีฝนตกว่าสั้น ก็เลยเดินถือร่มมาแบบเก๋ๆ ก็จะมีทั้งของกินของฝากนะคะ มีแบบว่า ขนม อุ๊ย ขนมน่ากินมาก เธอ นี่น่าจะเป็นร้านดังแน่เลย เพราะว่าดูแบบมีรูปถ่ายคนดังมากิน ต้องลองแล้วป่ะ เหงาเหงาคนเดียวในไทเป
ถ้าเพื่อนๆพักที่ย่านนี้นะคะ รับรองว่าไม่อดตายแน่นอน เพราะว่าของกินเยอะมาก
รสชาติเป็นชาเค็มๆมากๆ อืม อืม อร่อย อืม Morning in Taipei. ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาอะไรกินนะคะ คุยกับใคร ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งอ่ะ เราก็จะมี ไกด์นำทัวร์ น่าจะเป็นร้านที่ ฮิตๆของที่นี่
You want this?
One one.
เติมพลังกันเสร็จแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ ขับรถมารับนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนพื้นที่ จะพาพวกเราไปที่อุทยานเย่หลิวค่ะ
โอ้ อันนี้สวย เอออันนี้สวย อันนี้สวย อุ๊ย คนนำทางก็สวย อุ๊ย
ที่นี่มีความโดดเด่นทางด้านธรณีวิทยาแล้วก็หินที่มีรูปร่างแปลกตานะคะ ไฮไลท์ก็คือหินเศียรราชินีค่ะ ไปดูกันว่าเหมือนไหม
จะร้อนๆนิดนึงนะคะ
You see the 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 ship take how long to come here? Then they calculate the wind speed.
Calculate wind speed.
ไปต่อกันที่ท่าเรือประมงนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมาถ่ายรูปเพราะว่าด้านหลังอ่ะมีตึกที่เป็นสีสันสวยงามมาก เราถ่ายไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าฝนกำลังมาแล้วค่ะเลยต้องรีบหนีก่อน ไปต่อกันที่ไฮไลท์เลยค่ะ หมู่บ้านโบราณจิ่วเฟินเป็นเมืองโบราณที่ตั้งอยู่บนเขาในเขตตัวเมืองจีหลงนะคะ ที่นี่มีร้านค้าเยอะมากๆเลย แล้วก็มีเกสต์เฮาส์ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะนอนพักค้างคืนที่นี่ก็มาได้เลยนะ วิวสวยมาก
ที่นี่คือ night market นะคะ
กลับมาจากจิ๋วเฟินก็มาต่อกันที่ night market ค่ะ ที่ไต้หวันเนี้ยจะมี night market เยอะมากเลยนะคะ ของกินก็เยอะมากเช่นกัน เลือกไม่ถูกเลยค่ะ อันนี้คือของโปรดเราเลย ไอศครีมถั่วตัดผักชี อร่อยมาก นี่คือ original ที่แท้ true
เรากำลังจะไปวัดหลงซานกันนะคะ เช้านี้ เข้าวัดหน่อย <laughs> อะไร ใช้บริการ เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็ลงที่นี่ค่ะ หลงซาน Temple
วันนี้เราไม่ได้นั่งรถนะ เราใช้บริการ เอ็ม อาร์ ที ค่ะ ซึ่งก็มาง่ายมาก ลงสถานีหลงซาน Temple ก็ถึงเลยค่ะ ที่นี่ใครหลายคนก็น่าจะรู้จักนะคะ เพราะว่าดังมากสายมูอย่างเรา ในเรื่องการขอพรการงานการเงิน และไฮไลท์สุดๆ ที่อยากจะมาที่นี่เลยก็คือขอพรเรื่องความรักค่ะ สาธุขอให้เจอเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่จงมา ทางวัดก็จะมีเครื่องรางให้เลือกซื้อเป็นของฝากด้วยนะคะ เพื่อเสริมดวงนะคะ ไปต่อจ้าสายมูอย่างเราไม่พลาดแน่นอน ไปอีกวัดหนึ่งนะคะ เป็นวัดดังเกี่ยวกับการขอพรเรื่องความรักเหมือนกันค่ะ ชื่อวัดเสียไห่เฉิงหวง ไปกันต่อเลยจ้า อนุสรณ์สถานเจียงไคเชกนะคะ ลงสถานีเจียงไคเชก Memorial Hall เดินออกมาก็ถึงเลยไม่หลงแน่นอนค่ะ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของที่นี่เลยนะคะ และทุกหนึ่งชั่วโมงก็จะมีทหารมาสับเปลี่ยนเวรกันนะคะ ซึ่งเราก็มาจังจังหวะนี้พอดีเลย ซึ่งเราขอทำภาพเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่าพิธีการในการสับเวรทหารเนี่ยค่อนข้างนานมากๆเลยล่ะ
เรากำลังจะเดินขึ้นไป ดูวิวนะคะ เป็นบนภูเขา อ่ะหอบเลย ไปดิ วิวนี้เนี่ยแลกมาด้วยหยาดเหงื่อนะคะ เออ สวยมากค่ะ แต่ก็เหนื่อยมาก สวยงามมาก
วันสุดท้ายแล้ววันนี้คงจะไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปขึ้นเครื่องนะคะ เราก็เลยจะหาอะไรกินแถวโรงแรม แล้วก็เดินซื้อของฝากกันจ้า มัวแต่เดินเพลินไปหน่อยค่ะ กับต้องวิ่งขึ้นสนามบินเลยนะคะ โอ้โห สนุกสนานมากเลยอะ เกือบจะตกเครื่องแล้วมั้ยล่ะ แต่ดีนะที่เราเป็นนักวิ่งสี่คูณร้อยเมตร โอ้โห เวอร์ จบทริปไทเปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อี พี หน้าจะพาไปไหนนั้นต้องดูตังในกระเป๋าก่อนนะ บ๊ายบาย